ต่อไป อ้าว พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กละแม่
เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะ ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่ แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะ กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ถ้าดูนะคะ เราจะเจอแบบนี้ก็คือว่าพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กอะค่ะ เราจะเห็นแบบนี้ ทารกแรกเกิดนะคะ ตอนแรกเกิด ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณหนึ่งเดือน ลูกจะกำมือแบบนี้เลย ใช่ไหม ใช่ไหม ลูกคุณแม่คนไหนจะชอบกำมือกำเป็นสัดส่วนใหญ่เลย หรือถ้าเอามือไปจับ เอาไปเอาไปแหย่เขาจะกำ กำแน่นปักเลยนะคะ หนึ่งเดือนจะกำมือ สองเดือนจะเริ่มกำสลับแบ กำสลับแบบ้างพอสามเดือนลูกจะเริ่มจับสิ่งของได้นานประมาณนาทีนึงแล้วปล่อย จริงไหมสามเดือนลูกจะเริ่มจับสิ่งของได้นานนาทีนึงแล้วปล่อย อ่าสี่เดือนสี่เดือนลูกจะเริ่มถ้าสี่เดือนลูกจะนอนหงายเนาะสี่เดือนลูกจะนอนหงายแล้วก็ถ้าเราเนี่ยเอาของมาให้เขาลูกเขาจะสามารถที่จะจับสิ่งของสองมือได้สี่เดือนจะเริ่มจับสิ่งของสองมือได้นะคะเนาะอ่าแล้วก็ประมาณสักสี่เดือนถึงหกเดือนลูกจะสามารถที่จะจับสิ่งของและย้ายมือมาจับอีกด้านหนึ่งได้อ่ะสมมุติว่าให้เขาจับข้างนี้ สี่ถึงหก เดือนเนาะจะสามารถที่จะเปลี่ยนมือมาจับด้านนี้ได้ อันนี้คือพัฒนาการตามวัยของเด็กอายุ สี่ถึงหก เดือนนะ แล้วก็เป็นช่วงวัยนะคะ แห่งการที่จะฝึกใช้แก้วน้ำ แก้วหัดดื่ม สามารถที่จะฝึกให้ลูกนะคะ เริ่มใช้แก้วหัดดื่มได้เมื่อลูกเราอายุประมาณสัก ห้า เดือน หก เดือนประมาณนี้ เพราะว่าคือด้วยพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กเขาสามารถที่จะหยิบจับสิ่งของด้วยสองมือได้ และสามารถที่จะเปลี่ยนผ่านนะคะ จากมือข้างนึงมาเป็นมืออีกข้างนึงได้ในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นคือถ้าจะใช้แก้วหัดดื่ม จะฝึกให้ลูกอะค่ะ ดูดนมนะคะ จากเอ่อหลอดดูดนะคะ หรือว่าแก้วหัดดื่มสามารถฝึกได้เมื่อลูกอายุประมาณหกเดือน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะคะเนาะพัฒนาการของลูกก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ อันนี้คืออยู่ที่กล้ามเนื้อมัดเล็กนะ อยู่ที่มือก่อนนะ อยู่ที่มือก่อนนะ อันนี้ผ่านไปที่หกเดือน พอมาแปดเดือน แปดเดือน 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 ฉันเรียกพวกคุณนั่นแหละให้ฟัง อ่ะ แปดเดือน ลูกจะกินข้าวได้ ช่วงเวลาแปดเดือนพยายามเปิดโอกาสให้ลูกสามารถที่จะหยิบจับอาหารได้ด้วยตัวของเขาเอง เด็กเวลาที่เขาอะค่ะได้เล่นเขาจะรู้สึกว่ามันสนุกนะคะ เพราะฉะนั้นคือทำอาหารชิ้นเล็กๆนะคะเนาะวางนะคะ แล้วก็ให้ลูกเขาหยิบจับอาหารเข้าปากรึบเละตุ้มเป๊ะไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจเรื่องเละ แต่ให้สนใจว่าได้อะไรจากสิ่งนั้น คุณต้องให้ลูกสนใจว่าคุณฝึกลูกแล้วลูกได้อะไรอ่ะแปดเดือน แปดเดือนนะลูกหยิบค่ะ หยิบบางคนแบบว่าไม่หยิบ อ้าวเขาไม่หยิบเขาไม่รู้ บอกเขานิดนึง บอกเขานิดนึงลูก ลูกหนูยกมือขึ้นมาแบบนี้นะลูกนะ เอาหยิบปึ๊บ อ่ะเข้าปาก เออ สอนเขานิดนึงว่ามันคือทำยังไงนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นแปดเดือนฝึกให้ลูกหยิบจับอาหารเข้าปาก หนึ่งปีลูกใช้ช้อนได้แล้ว หนึ่งปีลูกใช้ช้อนได้แล้ว พยายามให้ลูกค่ะ ใช้ช้อนตักอาหารมันจะเละตุ้มเป๊ะไม่ต้องสนใจ แต่ว่าให้ลูกได้พัฒนาการฝึกให้ลูกหยิบกินนะคะ ป้อนกินตัวเอง ป้อนสลับแม่ ป้อนกินเอง สลับแม่ ป้อนกินเอง สลับแม่ ป้อนเป็นไง สร้างบรรยากาศในการกินนะคะบางคนบอกว่าแม่ลูกไม่กินข้าวเลยย้อนกลับมาย้อนกลับมาเราได้ฝึกเขาตั้งแต่ตอนประมาณหกเดือนหรือเปล่าเราได้ฝึกให้เขาเป็นเด็กที่กินง่ายนะคะแล้วก็ได้ใช้ความสนุกพัฒนาการของเขาได้เต็มที่ไหมเวลากินเราจะต้องทำให้มันเป็นแบบเรื่องสนุกทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมีความสุขจังเลยอะเออแบบได้กินกับแม่น่าสนุกจังเลยเออนะคะเนาะโอเคไหมอ่ะอันนี้จบไปทีนี้พอประมาณสักหนึ่งปีลูกเรานะคะ จะเริ่มในการที่จะจับดินสอแบบนี้ลูกเราจะจับดินสอแบบนี้นะคะเราก็ให้ลูกหาจับดินสอเลยแล้วก็เอากระดาษให้ลูกใบหนึ่งลูกจะขีดเส้นนะคะลูกเด็กโดยทั่วไปจะจับแบบนี้แล้วก็วาดนี่แบบนี้เละตุ้มเป๊ะแบบนี้เลยเละตุ้มเป๊ะแบบนี้แต่ได้พัฒนาการได้พัฒนาการในเรื่องของการหยิบจับการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะโอเคไหมหนึ่งปีลูกสามารถที่จะขีดเส้นยุ่งๆได้ลองไปฝึกพัฒนาการลูกเราเลยวันนี้ไลฟ์เสร็จจบปุ๊บปลุกลูกขึ้นมาเลยลูกมาเขียนหนังสือให้แม่ดูเดี๋ยวนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นอ่ะต่อมาสองปีลูกจะเริ่มขีดเป็นเส้นตรงได้ถ้าเราเอาดินสอให้ลูกลูกจะสามารถขีดเป็นเส้นตรงได้ อ่าสามปีลูกจะขีดเป็นวงกลมแบบนี้ได้ ถ้าลูกของคุณแม่สามารถทำได้แบบนี้พัฒนาการตามวัยโอเค